พี่น้องจ้าวันนี้ลงมาสวนจ้า เมื่อนี้แม่ลงมาสวนจ้า ลงมาว่า เปิดบ้านยืนยันตัวตนไปเรื่อยๆแต่คุณยายแก้วจ้าคุณยายแก้วผ่านหรือยัง ยายบันผ่านอยู่เลี้ยวอืมกับดาว ตัวเราเพื่อนว่าสิได้ลงวัดจะสิได้เฝ้าสถานีแล้วมื้ออื่นนี่ <laughs> เออแต่แม่ลูกสาวสิลงเองก็ถ้าเบิ่งมื้ออื่นเนาะสิว่าจังไดจ้ามื้อนี้มากก่อนดีค่ะ คือสาวอำนาจเถเนาะนี่เนาะว่าแม่นๆอยู่ได้นี่ สาวอำนาจเจริญแม่นบ่นี่ แม่นบ่โอ้ เสียงนกก็ร้อง สวัสดีค่ะคุณอ้อ อ่าคุณน้องจิตตาพรก็ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆจ๋า วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขเฮงๆปังๆไปด้วยกันนะคะปันธงดาบทขอจบไลฟ์สดส่งงานส่งงานเพิ่นว่าเออส่งงานเป็นเงินนะสันเนาะ <laughs> สื่อไปน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ดีใจหลายๆคนที่ว่าบ่ต้องยังเมิดอยู่เลยว่าซั่นนี่ล่ะค่ะจังว่าให้เบิ่งนี่ตอนนี้ก็คือ นี่ล่ะเวลาประมาณนี้ค่ะ อยู่ศรีเมืองใหม่บ้านน้ำแทงตำบลน้ำแทงเห็นตะเวนก่อนผา บ้านน้อยหลังนี้ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเด้อค่ะ หน่อยตั้งแต่บ้านคนผู้บักใหญ่นึงว่าซั่น <laughs> อื่นเพิ่นก็จะเป็นบุญสังฆทานโอ้ยบุญบุญกฐินมื้ออื่นนี่ เออมื้อนี้มาเอาบรรยากาศซะก่อนว่าซั่นดอก มาเพิ่นเอิ้นว่าหยังเกาะ เจ้าคือผู้งามผู้เก่าแต่เปลี่ยนอันนี้ไหมเนาะ แวะมาส่งกำลังใจค่ะก่อน เตรียมตัว ทำกับข้าวอากาศธรรมชาติไปพร้อมๆกันค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่ดูบรรยากาศตอนเช้าค่ะ ดูค่ะดูดูสิเดลงวัดจะสิเดเฝ้าสถานีแล้วมื้ออื่นนี่ <laughs> เออแต่แม่ลูกสาวสิลงเองก็ถ้าเบิ่งมื้ออื่นเนาะสิว่าจังไดจ้ามื้อนี้มากก่อนกับคุณยายซาเล้งสวัสดีค่ะทักทายค่ะอาจารย์ ทักทายนะคะ คุณน้องปานีก็เดินทางปลอดภัยจ้าเดินทางปลอดภัยจ้าคนอาจจะย่างไปกระยานเน็ตรุด เฮงแต่บอดไปเพียนเดียว เอ้ย บ่ไปดอกนั่งนี่ละ เดี๋ยวเน็ตคุณอ้อว่า อ่าทำไมสีเมืองใหม่สว่างเร็วจังกรุงเทพยัง อืมยังมืดอยู่บ่นี่แม่บันลงมานาจ้า ยินดีต้อนรับจ้าคนสวย ลูกสาวคนสวย อากาศธรรมชาติไปพร้อมๆกันค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่ดูบรรยากาศตอนเช้าค่ะ ดูค่ะดูดูอย่างหน่อยกะบัดทาเขา ตากรรมการน้ำเพิ่นเนาะคุณยายแก้วเนาะคุณยายแก้วผ่านหรือยังจ้า อ่ายายบรรทงดาวบท เดี๋ยว ออกจังหน่อยหนึ่งสิพามึงบรรยากาศเนี่ยมื้อเช้าให้มันแจ้งออกจังหน่อยหนึ่งก่อนเนาะ จะพาชมบรรยากาศตอนเช้าๆว่าจะเป็นแบบไหนเฮ็ดอีหยังเนาะนั่นก็บ่ได้นี่น้ำเพิ่นไปสู้น้ำบ่ทันได้เป็นน้ำเพิ่นนี่เนาะ สวัสดีค่ะ คุณแม่ซิมส่งงานส่งงานเพิ่นว่าเออส่งงานเป็นเงินนะซะเนาะ <laughs> สู่ไปน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ดีใจหลายๆคนที่ว่าบ่ต้องยังเหมิดอยู่เลยว่าซั่นนี่ล่ะค่ะจังว่าให้เบิ่งนี่ตอนนี้ก็คือ นี่ล่ะเวลาประมาณนี้ค่ะ อยู่ศรีเมืองใหม่บ้านน้ำแทงตำบลน้ำแทงเห็นตะเวนก่อนภายให้เพื่อนนี่น่ะล่ะ <laughs> ตั้งแต่เด็ก ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเดินทางปลอดภัยโชคดีมีชัยนะคะเฮงเฮงปังปังๆเด้อจ้ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณมารักษาเนาะสวัสดีคุณพวงพยอมมาสะเนาะ คุณพวงพยอมนี่อยู่อยู่ชลบุรีพุ่นนะ อืม อาจารย์ <laughs> บรรยากาศบ้านหน้ามาแล้วพี่น้องจ้า เดไอเดเดเดไอเด ต้นที่ไก่นอนไก่กระตือน <laughs> ซัพพอเมียนเนาะ สวัสดีรอบห้องค่ะขอบคุณค่ะ ยี่ร้อยเอ็ดว่าว่าแม่นอันพี่น้องคนอยู่อำนาจโอ้ยินดีที่รู้จักค่ะปานีเนาะ ปานีค่ะ พามาอยู่ตะแคกันมาเนี่ย โอ้ยตัดสินใจเด้นี่ของปันไดเด้ เออบ่หย่องเจ้าของปันไดได้พี่น้อง นี่ ลูกสาวข่อยเพิ่นน่ะเต็นดอดเต็นดองเพิ่นข่อยหน่อยข่อยก็ได้ยังอ่ะลูกมาพี่มาพี่ โอ้ย แสงตะเวนจ้าค่ะพี่น้องจ้า บรรยากาศเบิ่งเด้อ เบิ่งสิเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าเด้อ คือ ว่าเบิ่งสูตรเล่านี่ว่าแม่นนะ เพิ่นเปลี่ยนชื่อใหม่เนาะแม่นบ่ฮะ แม่นนั่นอีก ขอบคุณนะคะเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอาทุกคนขอบคุณหลายๆขอบใจมากๆเด้อจ้าเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเนาะ บางคนก็บ่ทันได้ตื่น อ่าคุณอ้อยก็สวัสดีทุกท่านรอบห้องค่ะ บรรยากาศตอนเช้าๆค่ะพี่น้องค่ะบ้านเนี่ยบ้านมื้อนี้มันมาพาลงมาสวนเนี่ยมื้อนี้ น้องจ้าบ่ได้มีแนวอื่นเด้ <laughs> อันอยู่ป่าก็มีธรรมชาติบ้านหน้าเนาะได้ยินเสียงไก่ห้องแน่ได้ยินเสียงกาห้องแน่สวัสดีพี่น้องจ้า ได้ยินเสียงงัวหกหมื่นนี่ล่ะครบหกหมื่นก็รอตรวจสอบอีกอยู่ได้พี่น้อง บัดที่ตอนนี้ผู้ใดบ่ครบหกหมื่นก็บ่เป็นหยังเนาะอยู่ที่ผลงานเรา <laughs> ไก่เกี่ยวหญ้าให้กินกับอันอื่นเอาหญ้างัวก็ได้โอ้ยมันคักเนี่ยเนาะ <laughs> บรรยากาศขอบคุณหลายๆด้วยจ้า มื้ออื่น ใส่บาตร ใส่บาตรวัดมื้อนี้เนาะ ครูบามาบามาอื่น เจ้าคือผู้งามผู้เก่าแต่เปลี่ยนอันนี้ไหมเนาะ แวะมาส่งกำลังใจค่ะก่อน เตรียมตัว ทำกับข้าวอ่ะ ไปก่อนเด้อเอาสำนีแล้วเนาะเอาสำนีแล้วเนาะเนาะ โอเคนะคะเพื่อนๆจ๋าเพื่อนๆพี่ๆจ๋า วันนี้ บันทึกตึงสันตัว รอไปจนกว่าเพิ่นจะเอิ่นโตสันเนาะ รอจนกว่าเพิ่นจะอะ อีหยังเกาะให้เฮาเป็นพนักงานน่ะ จะพาเบิ่งบรรยากาศอีกเทื่อนึงเด้อจ้าเพื่อนๆจ๋า คุณยายแก้ว ตอบกับค่ะวาสันเนาะขอบคุณนะคะเช่นกันค่ะคุณอ้อตอบกับคุณน้องนฤดีด่านนิหารสวัสดีคุณนฤดีของพ่อซ้ำนี่แหละจ้ะคนงามเห็นจังสีแหละพี่น้องเอ้ยเห็นอยู่บ่ไกลตัว <laughs> เห็นบ่คักว่าสันเนาะ อ่าคุณแม่ซิมอรุ ธรรมศาสตร์บรรยากาศบ้านนา เดี๋ยวให้ ตะเวนออกขึ้นมาจ้ะก่อนให้แสงตะเวนจ้า ธรรมศาสตร์บรรยากาศบ้านนา เดี๋ยวให้ ตะเวนออกขึ้นมาจ้ะก่อนให้แสงตะเวนจ้า บ่ได้ผ่านอยู่แต่ก็ว่าได้เงินอยู่บางคนมาบ่ทันได้บ่ทันได้ ตรวจบ่ทันได้ตรวจสอบแนวไหนเนาะ ตอบกับคุณอ้อเนาะสวัสดีคุณอ้อ คุณอ้อก็สวัสดีทุกท่านค่ะ น้อยเอาโบราณเพิ่นคำพังเพยเบาไว้นะ เออก็แม่นอีดีได้พี่น้อง ถ้าเราตื่นแต่เช้าเราก็ได้งานเยอะเนาะกว่าจะสายเองแต่เหมือดเนาะ <laughs> มาเบิ่งยายเหมือดเด้อมาเบิ่งยายเหมือดเด้อมาเบิ่งยายเหมือดพี่น้องมาเบิ่งยายเหมือดอืม ทักทายกับยายเหมือดได้อพี่น้องมือบ่หนาวมื้อนี้รู้สึกว่าหนาวจ้ะ หนาวแต่ก็บ่แม่นว่าหนาวแห้งนั่นหนาวพอดีพอดีเออ กันสิใส่สิใส่เสื้อออกอันคุณพระสวามีเพิ่นกัน อ่าคุณยายแก้วก็สวัสดีคุณยายแดงว่าซั่นเนาะ อ่าขอบคุณนะคะเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอาทุกคนยังเหมิดอยู่เลยว่าซั่นนี่ล่ะค่ะจังว่าให้เบิ่งเนี่ยตอนนี้ก็คือ นี่ล่ะเวลาประมาณนี้ค่ะ อยู่สีเมืองใหม่บ้านน้ำแทงตำบลน้ำแทงเห็นตะเวนก่อนผายเสลงว่าจะสิเดเฝ้าสถานีแล้วมื้ออื่นนี่ <laughs> เออแต่แม่ลูกสาวสิลงเองก็ถ้าเบิ่งมื้ออื่นเนาะสิว่าจังไดจ้ามื้อนี้มาก่อน สวัสดีค่ะคุณยายสาเหลงสวัสดีค่ะ อ่า คุณปานีทัก แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะอย่างน้อยก็เห็นคอมเมนต์เพื่อนๆอยู่ก็เห็นเพื่อนๆเข้ามาอยู่เนาะ ขอบคุณหลายๆขอบใจมากๆเด้อจ้า คุณยายแก้วสะเนาะบรรยากาศงามบ่บรรยากาศงามบ่จ้าเพื่อนๆจ้านี่ล่ะค่ะ อยู่ป่าก็ละเต้นอยู่เมื่อคืนนะพี่จ้า <laughs> ก็ให้น้องเต้นอยู่เมื่อคืนนี่พี่บ่ได้นอนเอ้าตื่นขึ้นมาค่ะคุณบรรทงสวัสดีค่ะคุณยายแก้วจ๋าเชิญข้างในนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอาทุกคนนะคะ เดินทางปลอดภัยจ้าไปส่ง โอ้ส่งกำลังใจให้เพื่อนต่อขอบคุณค่ะคุณแม่ซิมขอบคุณมากค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะ ว่าจังไหนเนาะ คุณยายแก้ว ตอบกับคุณน้อยเอื้ออาทรสวัสดีค่ะคุณน้อย อ่า นาริดีด่านนิหารก็ทักทายกับคุณยายแก้วเหมือนกันค่ะนะไฟค่อย ไฟค่อย ไฟค่อยดับแล้วได้พี่น้องเอ้ยกำลังจะเข้ามาก็ มีความสุขเหมือนกันโชคดีเหมือนกันขอบคุณผู้สนับสนุนขอบคุณเพื่อนๆที่กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดติดตามนะคะ โทรไปถามเรา เสร็จ ลงทานอันถวายน้ำอันนั้นนะ คน วันนี้ยายบรรทงดาบทไลฟ์สด บ้านเลขที่สองสองเก้าหมู่สิบเอ็ดตำบลน้ำแท่งอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดอุบลราชธานีตอนสภาพเพื่อนๆดูบรรยากาศยามมื้อเช้า คันไป